วันนี้หมายข่าวเจาะจับเท็จการบิดเบือนคดีจำนำข้าวของนักการเมือง เราตั้งเป็น 9 ประเด็นคำถาม ที่ขบวนการบิดเบือนนำเสนอข้อมูลบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมาโดยตลอดคำถามที่ 1 ถ้าโครงการจำนำข้าวมีระบบตรวจสอบรัดกุมมีความโปร่งใสจริงๆแล้วทำไมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยเมื่อครั้งที่ยังเป็นรัฐบาลอยู่ทำราวกับเป็นโครงการลับมนุษย์ต่างดาว
ไม่มีตัวเลขจริงๆเหรอคะว่าเราขายเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ในเมื่อเราโดนกล่าวหาว่าขาดทุน 260,000 ทำไมเราไม่เอาตัวเลขจริงๆมาเปิดเผยอะคะ
รัฐมนตรีที่พูดมาเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ แต่เมื่อกี้เนี้ยที่ท่านณัฐวุฒิพูดอะว่าขาดทุนปีละ 40,000 90,000 80,000 มันหมายความว่ายังไงอะขอชัดๆได้ไหมอะ เพราะว่าที่รอมานี่คืออยากขอได้ตัวเลขชัดเจนอะ
คือมันไม่ถึงตัวเลขนี้ครับ
แล้วมันเท่าไหร่คะท่าน เอางี้แล้วกันค่ะ ถ้าอย่างนั้น 120,000 ล้านที่เราส่งคืนธกสไปเนี่ยเกิดจากการขายข้าวออกจากสต็อกรัฐกี่ตันคะ
คำถามที่ 2 ถ้าอ้างว่าทำเพื่อชาวนาจริงๆต้องการให้เงินไปถึงมือชาวนาเยอะๆทำไมจึงไม่ใช้วิธีช่วยชาวนาแบบอื่นแบบที่รัฐบาลไม่ต้องไปรับซื้อข้าวจากชาวนามาแบบผูกขาดเพราะซื้อแพงกว่าราคาตลาดและซื้อทุกเมล็ด ถ้ายอมเสียเงินปีละ 200,000 กว่าล้านบาทเพื่อช่วยชาวนาจริงๆยกตัวอย่างถ้าใช้วิธีจ่ายส่วนต่างราคาชดเชยรายได้ชาวนาจะได้เงิน2ทางเอาข้าวไปขายพ่อค้าปกติทางหนึ่งแล้วรับเงินส่วนต่างจากรัฐบาลอีกทางหนึ่งรวม2ทางชาวนาจะได้เงินมหาศาลมากกว่าที่เคยได้จากโครงการจำนำข้าวแบบยิ่งลักษณ์เกินกว่าเท่าตัวในขณะที่ภาระต่อแผ่นดินมีเฉพาะเงินส่วนต่างไม่มีค่าเก็บข้าวค่าเช่าโกดังไม่ต้องแบกสต็อกหลังอานแต่เป็นเพราะวิธีอื่นมันไม่มีข้าวเข้ามาเก็บมากองแล้วเปิดช่องให้มีการโกงกันใช่หรือไม่คำถามที่ 3 ถ้าอ้างว่าเป็นนโยบายหาเสียงเลิกไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ทำไมนโยบายหาเสียงอื่นๆอีกมากมายกลับไม่ทำตามสัญญาประชาคมเช่นจะยกเลิกกองทุนน้ำมันเป็นต้น
ด้วยการยกเลิกกองทุนน้ำมันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
คำถามที่ 4 ข้ออ้างว่าการระบายข้าวในยุคยิ่งลักษณ์ให้กับรัฐวิสาหกิจของมณฑลรัฐบาลจีนถือหุ้น 100% จึงนับเป็นการขายแบบรัฐต่อรัฐโยงไปถึงการขายมันสำปะหลังและการขายยางพาราในยุครัฐบาลอื่นทำนองว่าถ้าข้าวผิดมันก็ผิดยางก็ผิดแต่ความจริงแล้วกรณีข้าวจะไปเทียบกับกรณียางพาราและมันสำปะหลังแบบรวบรัดตัดความไม่ได้เพราะกรณีข้าวถ้ารัฐบาลจีนซื้อแบบ G2G ชัดเจนว่าจะต้องทำในนามของคอฟโก้ดังเอกสารที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสมือปราบโกงจำนำข้าวนำเสนอซึ่งชัดเจนว่าการขายข้าวในยุคยิ่งลักษณ์ไม่ได้ขายให้คอฟโก้เลยยิ่งกว่านั้นปปช.กำลังไต่สวนการทุจริต G2G ภาค 2 อีกล็อตใหญ่มีหลักฐานแคชเชียร์เช็ค 1,822 ใบวงเงินกว่า 96,000 ล้านบาทพัวพัน4บริษัทจีนแอบอ้าง
แต่เราพบอีก4บริษัท ที่เขาเรียกว่า4ไหก็คือขึ้นต้นในไหนั้นไหกัวอะไรเนี่ยนะรวมเป็น4ไหเนี่ย แต่พฤติการ ของสี่ไหที่มาอ้างว่าเป็นตัวแทน ของรัฐบาลสหรัฐประชาชนจีนเนี่ยแท้ที่จริงแล้ว ไม่ได้เป็นหน่วยงานของรัฐที่รับมอบหมายจากรัฐบาลจริงโดยแท้จริงเหมือนกับ คดีที่ผ่านมาปรากฏว่าเอกสารที่เกี่ยวกับการชำระหนี้เนี่ย ในครั้งนั้นที่ว่า ไม่ได้มีการส่งออก ข้าวไปต่างประเทศจริง แล้วมันก็มีการ ซื้อขายข้าวกันในประเทศไทยนี่แหละนะครับ เราพบเอกสารเกี่ยวกับการชำระหนี้เนี่ยเป็นแคชเชียร์เช็ค จำนวนทั้งสิ้น 1,822 ฉบับ เป็นเงินทั้งสิ้น 96,390 ล้านบาทเศษ 90,000 กว่าล้านนะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นขบวนการเดียวกันทั้งหมดจริงหรือไม่
คำถามที่ 5 ถ้าอ้างว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่เกี่ยวเพราะมีอนุกรรมการทำหน้าที่รับผิดชอบดูแลแต่นายกยิ่งลักษณ์คือประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ดูแลคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการรับจำนำข้าวและอนุกรรมการระบายข้าวเมื่อดำเนินนโยบายข้าวก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงทำไมนายกไม่ปรับเปลี่ยนแก้ไขนโยบายหรือปลดคณะกรรมการก็ยังได้ที่สำคัญอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังเคยพยายามปกป้องการขายข้าวโดยอ้างว่าได้เห็นสัญญาด้วย
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เป็น MOU ค่ะ ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย
คำถามที่ 6 ข้ออ้างว่าข้าวที่รับจำนำหรือรับซื้อมาในราคาสูงต่อให้ขายอย่างไรก็ขาดทุนเป็นเรื่องปกติ ข้อนี้เป็นความจริงและถ้าขาดทุนเพื่อช่วยชาวนาประชาชนคนไทยยอมรับได้แต่การขาดทุนที่เกิดจากการขายข้าวให้แก่เอกชนพวกพ้องนักการเมืองในราคาที่ต่ำกว่าทุนและต่ำกว่าราคาตลาดโดยไม่ต้องแข่งขันราคากับรายอื่นๆทำให้รัฐขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็นและทำให้มีเงินหมุนกลับมาใช้จ่ายในโครงการจำนำข้าวน้อยกว่าที่คุยไว้จึงไม่มีเงินมาจ่ายค่าข้าวชาวนาในช่วงปลายรัฐบาลแต่ไพร่ไปโทษการชุมนุมอย่าลืมว่าหนึ่งในจำเลยคดีระบายข้าวคือนักธุรกิจใกล้ชิดกับอดีตนายก คำถามที่ 7 ทำไมนายกยิ่งลักษณ์ไม่ห้ามปรามพวกพ้องที่พยายามสร้างวาทกรรมและแสดงออกในทำนองว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งชูป้ายทั้งใส่เสื้อแดงแฝงเคลื่อนไหวทั้งที่ศาลฎีกาอนุญาตให้ไต่สวนพยานถึง 42 ปากยาวนานข้ามปีโดยที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ยิ้มแย้มพอใจ คำถามที่ 8 ทำไมฝ่ายจำเลยในคดีจำนำข้าวสามารถนำพยานหลักฐานข้อเท็จจริงทุกอย่างถ้ามีขึ้นไปต่อสู้ในชั้นศาลยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาสำหรับคดีอาญาหรือศาลปกครองสำหรับคดีเรียกค่าสินไหมทดแทนต่อไปแต่กลับดิ้นรนออกจดหมายเปิดผนึกเผยแพร่คลิปสื่อสารในเชิงปลุกเร้าทางการเมืองเป็นสำคัญ คำถามที่ 9 ถ้าหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการใช้อำนาจมาตรา 44 เล่นงานนักการเมืองโดยไม่ต้องใช้กฎหมายและระบบยุติธรรมปกติเหตุใดหัวหน้าคสช.ไม่ใช้อำนาจตามมาตรา 44 สั่งเรียกค่าสินไหมทดแทนจากนักการเมืองเสียโดยทันทีหรือสั่งยึดทรัพย์นักการเมืองในทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลากับกระบวนการอื่นๆแต่คำสั่งหัวหน้าคสช.ล่าสุดที่ 39/2558 2558 เรื่องการคุ้มครองการบริหารจัดการข้าวคงเหลือในการดูแลรักษาของรัฐและการดำเนินการต่อผู้ต้องรับผิดกลับให้คุ้มครองเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และได้กระทำโดยสุจริตย่อมได้รับความคุ้มครองโดยไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาหรือทางวินัยหมายความว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะใช้อำนาจโดยทุจริตกลั่นแกล้งใช้หลักฐานเท็จทำไม่ได้เลย
ใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นกลับมาสู้กระบวนการยุติธรรม ถ้าว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องกลับมาที่ครับ แต่ไม่ใช่ไปต่อสู้กันอยู่ข้างนอกอยู่แบบนี้บ้านเมืองก็เสียหาย และผมถามท่านยังนับถือคนเหล่านี้อีกหรือ
พูดก็พูดเถอะครับคนที่ถูกดำเนินคดีไม่เคยมีใครบอกว่าตัวเองได้รับความเป็นธรรม แต่สำคัญคือ เราได้ต่อสู้บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงหรือการปลุกระดม กรรมจะเป็นเครื่องชี้เจตนา